สวัสดีเพื่อนๆชาว PokeSaga นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำทีมปราบทีมบินนั่นเอง ผมเชื่อว่าหลายๆคนมีปัญหา ก็ผมได้ไปปรึกษาและพูดคุยกับคุณมอสมาแล้วนะฮะ ตัวที่จะจัดการทีมบินได้นั้นก็คือบังกีรัสและก็เทียเล็กและก็เสนออาร์ตนั่นเองนะครับ ถามว่าทำไม นี่เลยครับ คุณสมบัตินี้นะฮะ จะไม่ติดสถานะมึนงง แม้ว่าบังกีรัสจะใช้ ulti ก็ตามนะครับ ตัวนี้กด status เท่านี้นะฮะ มันยังกดได้อีกนะครับ ก็คือไม่ได้กดต่อเนาะ ไม่ได้ทำมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวจะบวกเพิ่มนะครับ ถ้าทำให้ damage เยอะๆ ผมว่าน่าจะโหดนะครับ เดี๋ยวขอจะบวกสัก โอเค เอาสัก10ก่อนแล้วกัน <laughs> ตังค์ไม่พอฮะ ตังค์ไม่พอ โอเค งั้นเอาสัก8ล่ะ โอเค 8 ได้อยู่นะครับ ก็เพิ่ม damage มาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เพิ่ม speed มาด้วยนะ โอเค ใช้คุณสมบัติเหมือนกันนะครับ แล้วก็เสนออาร์ตใช้เป็นขี้ขาดนะครับ แล้วก็ speed ค่อนข้างเยอะหน่อยเนาะ ใส่เขี้ยวนะครับ แนะนำเป็นใส่เขี้ยวดีกว่านะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมหินจะจัดการทีมบินได้ไหม โดยพลังที่ไม่ค่อยต่างกันมากแล้วกันเนาะ อาวุธดาวเลยแล้วกัน ขี้โกงนิดหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค skill ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนคร่าวๆเนาะ จริงๆต้องใส่รวบรวมนะครับ เลเวล 4 ถึงจะเด็ด เลเวล 3 ขึ้นไปครับ รวบรวมเป็น skill นี้นะ ตัวนี้ยังไม่ได้แต่ง skill เลยนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับสำหรับทีมหินว่าจะทำกันหรือเปล่านะฮะ ก็ขอขอบคุณคุณมอสเลยนะฮะที่ช่วยกันแนะนำทีมเข้ามา โอเค ผมจะสู้ทีมบินนี้ละกันนะครับ2,700,000 let's go ในที่นี้เราจะกด auto นะครับ ถ้าไม่ auto ก็ไม่สนุกใช่ไหมครับเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ จริงๆ ถ้าทำบวกเยอะกว่านี้เนาะทำกด damage ให้เขาเขาน่าจะกัดแรงนะครับ ตัวนี้นะ โอเค พุ่งเข้ามา กีฬามีเคลียร์ลมอยู่แล้วนะฮะหูยติดทีไปฮะ600,000 ดุ้งครับเสนออาร์ตเราตายแล้ว โอเค <laughs> ฝั่งตรงข้ามติดมือนะครับ โอเค ลดพลังป้องกันไปด้วยนะ บางกีฬาของเราได้ ulti แล้วเป็นไง สุดยอดนะครับ <laughs> ไม่ติดมืนด้วยนะฮะ โคตรเด็ดนะครับ คือมันยังทำได้อีกนะฮะสองตัวนี้ไปไกลแน่นอนนะครับผม ก็เป็นทีมแก้ทีมบินเนาะ ถึงเมาส์จะเยอะกว่านะครับ แต่ status ไส้ในอ่ะมันกดน้อยกว่านะฮะ ของตัวเขานะ ผมว่าตัวพวกนี้เขาน่าจะกด 150 up อยู่แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถไปได้ต่ออีกนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ดี เรามาดู skill คร่าวๆของเทียเล็กดีกว่านะครับ ยังไม่ได้ up ด้วย <laughs> up ไปได้นิดนึงนะครับ ก็ทำให้ศัตรูทั้งหมด มีโอกาสมึนงงนะครับ อย่างตะกี้นี้ฮะ ติดมึนงง แล้วลด def นะฮะ ลดพลังป้องกันศัตรูด้วยนะ มีโอกาส 30% ตามนั้นเลยนะ ทั้งมึนงง ทั้งลดพลังป้องกันนะครับ แล้วก็ skill นี้นะครับทำให้ถูกติดพิษอีกต่างหาก แล้วก็ skill นี้นะครับ ลดพลังป้องกัน เป็นแบบกลุ่มนะ ค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ ผมว่าเขาเป็นตัวเคลียร์โล่ได้ดีอะประมาณนั้นดีกว่านะฮะ บางกีฬาก็เคลียร์โล่ได้ อันนี้ก็เคลียร์โล่ได้นะฮะ แล้วอันนี้ลดพลังป้องกันอีกต่างหากนะ แล้วก็ลดพลังโจมตีอีกต่างหากนะสำหรับ skill ที่ 4 ส่วน skill ตั้งรับของเขานะครับ จะเพิ่ม attack ของตนเอง แล้วก็ Snare Art ช่วยอะไร ช่วยเพิ่มค่าความโกรธนั่นเองนะครับ เห็นไหมดูดีเลยนะครับ จริงๆ ถ้าบางกีฬานะใส่เป็นพวก skill รวบรวมนะครับ อย่างที่บอกเลเวล 4 คือเขาจะได้ปล่อย ulti ใน turn ที่ 2 เลยนะครับ ก็จะแรงมากๆนะครับ คุณสมบัตินี้เลยนะ นิสัยถ้าจะเลือกเล่นนะครับ ให้เอาเป็นยึดติดนะครับ ยึดติดดีกว่าเนาะ เอาเป็นยึดติดไปเลย ตัวนี้ก็ร่าเริงก็ได้นะครับ เอาเป็นพวกมายังไงอะเพิ่ม speed ดีกว่าเนาะ เน้นไปทาง speed เน้นไปทางเคลียร์โล่ เน้นไปทางทำคนอื่นสับสนนะ แต่ผมว่า damage เขาจริงๆทำได้มากกว่านี้แน่นอนครับสำหรับตัวนี้ อันนี้แค่บวก8นะฮะ ค่าความสนิทหรือ friendship ก็แค่ 60 นะครับ โอเค ก็ถือว่าดูดีนะ มันยังไปได้อีกไกลนะครับสำหรับตัวนี้เชริกใครว่าไม่โหดโหดนะครับ อันนี้เป็นทีมหิน คือต้องขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับคุณมอสนะฮะ ที่มาช่วยกันแบบยังไงอะคิดวิธีหาทางแก้ทีมบินนะครับ เพื่อนๆคนไหน <laughs> สนใจที่จะเอาเสนออาร์ตพรุ่งนี้ก็อย่าลืมเปิดเอาได้นะครับ นิสัยที่แนะนำก็ขี้ขลาดนะครับ คุณสมบัติก็ speed up เนาะยังไม่ได้เปิด skill 2 สักตัวเลยนะครับ status ก็ยังไม่ได้กดนะครับ อันนี้กดไปได้หน่อยนึงนะฮะ จริงๆ กดมากกว่านี้น่าจะถึกกว่านี้นะฮะ และโดนพวก skill ไฟเบาแน่นอนนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับทีมหินเอาไว้มาเคลียร์ทีมบิน และเจอกันใหม่ part หน้านะครับ See you again ครับผม